อืมกูจะถ่ายเห็นมึงไหมเนี่ยมึงก็ไปสักไกลเลย นี่ครับลักเกอร์ตัวที่ว่าโดดที่ผมถ่ายที่บ้านบางวัน สภาพบางคนบอกไม่น่าอิสระได้ อยู่ที่การฝึกนะครับนกเนาะของมีชีวิต มันก็มีชีวิตมันก็ต้องโดดบ้างอะไรบ้างมันไม่ชอบให้คนไปจับรบกวนมันอยู่แล้วมันรำคาญไปจับไปลูบไปคำไปกอดไปหอมมัน ถึงเวลามาบิงพอครับเรียกได้ล่าได้พอจบแค่นั้นไม่ต้องให้นิ่งเชื่อง เป็นแมวเป็นอะไรเงี้ย
โอ้ลมอย่างนี้มีน่าจะมีลมร้อนนะเนี่ย ได้ไหมคลิปอะ
ได้
ปึ๊บเลยอะ อ๋อ ล่อปีกพิราบไปวันนั้นไอ้ไอ้นี่พิราบเอออกพิราบไปวันนั้นอกนึง
อกเลย นึกว่าจะไปแล้ว นี่ครับเล่นนกขนาดมืออาชีพผมต้องเช็คน้ำหนักเลยเอาวานให้กินวันก่อนดิเนื้อแดง นึกว่าจะไม่กลับ